สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชปู Candle War Team ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลาสเรียน Basic Forex ปันสุขนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ทุกท่านได้เข้ามาเรียนในคลาสนี้นะครับสำหรับในคลาสนี้นะครับจะเป็น อี พี แรกนะครับ ที่จะมาสอนให้ให้กับคนใหม่กันเลยนะครับ เนื่องจากว่า อี พี นี้จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการดาวน์โหลด MT4 นะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม MT4 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตั้งโปรแกรม MT4 เป็นแล้ว แล้วก็รู้เกี่ยวกับเรื่องของอารายละเอียดของโปรแกรม MT4 แล้วก็สามารถที่จะข้ามไป อี พี อื่นได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคนใหม่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คนใหม่ก็ง่ายๆนะครับ คนใหม่นะครับก็เวลาสมัครของโบรกเกอร์อะไรก็เข้าไปที่โบรกเกอร์นั้นนะครับ อันนี้ผมจะมาดาวน์โหลดนะครับแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มที่ที่โบรกเกอร์ของ World Class นะครับ อันนี้เราเราเข้ามาที่ World Class แล้วนะครับ เราต้องไปค้นหาคำว่าแพลตฟอร์มนะครับแพลตฟอร์มอ่ะอย่างนี้นะครับ เรามาเจอคำว่าแพลตฟอร์มแล้วนะครับ เรามาเจอคำว่าแพลตฟอร์ม เราก็คลิกที่แพลตฟอร์มครับผม มาคลิกที่แพลตฟอร์ม พอคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี MT4 Desktop นะครับ หรือที่อื่นอาจจะเป็น MT4 อ่า Windows อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราเรามาเลือกที่ MT4 Desktop นะครับ แล้วก็ส่วนส่วนเนี้ยจะเป็นอ่า MT4 Mobile เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของอ่าโทรศัพท์นะครับ เรามาเลือกที่ที่ตรงนี้ดีกว่านะครับสำหรับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ โอเค เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราดาวน์โหลดนะครับอ่ะเราเลื่อนมาดูเลยนะครับว่าเขาให้เราดาวน์โหลดที่ตรงไหนอ่ะอย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับว่าให้เราดาวน์โหลด MT4 แบบนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปดาวน์โหลด ก็ตรงนี้ก็กำลังดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสัญญาณแวบๆนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าดาวน์โหลดมามาเต็มแล้วต้องต้องรอให้ ต้องรอให้ดาวน์โหลดสำเร็จอ่าแบบนี้ถือว่าดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเขาแวบๆแล้วนะครับ แบบนี้เราก็ติ๊กที่สามเหลี่ยมนี้เลยนะครับ ติ๊กที่สามเหลี่ยม แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ เปิดได้เลยเพื่อ run นะครับ เพื่อ run เพื่อติดตั้งโปรแกรมนะครับ โอเค ขึ้นมาหน้านี้แล้วเราก็ next ไปได้เลยนะครับ โปรแกรม MT4 ก็จะเวลาติดตั้งจะคล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ไม่มีอะไรแตกต่างมากนะครับ เดี๋ยวจะมีความแตกต่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าส่วนส่วนของการแตกต่างเนี่ยจะจะมีความแตกต่างที่ตรงไหนนะครับอ่ะแบบนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ finish ไปได้เลยนะครับ MT4 MT5 นะครับก็ติดตั้งคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน ไม่ไม่มีอะไรแปลกนะครับ โอเค หลังจากที่เราติดตั้งไปแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะขึ้นขึ้นหน้าจอมาให้กับเรานะครับ ขึ้นหน้าจอนี่เนี่ยกำลังประมวลผลนะครับกำลังประมวลผล เพราะว่าอ่าดูที่เมาส์นะครับ ดูที่ดูที่เมาส์เนี่ยเนี่ยดูที่เมาส์นะครับกำลังหมุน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 อยู่ แบบนี้กำลังประมวลผลนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นขึ้นหน้าจอของ MT4 ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ แต่ถ้าเขาไม่ขึ้น เดี๋ยวเราค่อยไปกดที่ไอคอนนะครับ ที่ไอคอนของของเขานะครับอ่าน่าจะรอสักครู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้ก็กำลังหมุนหมุนอยู่ โอเค ก็คอมพิวเตอร์ของของแต่ละคนนะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ความแรงของคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค เรามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับสำหรับโบรกเกอร์อื่นเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีของจริง อันนี้ของจริงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบัญชีจริงนะครับ มันจะขึ้นคำว่า real นะครับคำว่า real อาจจะเป็น real หนึ่ง real สอง real สามก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของโบรกเกอร์ของ World Class นะครับ จะมีอยู่ real เดียว แล้วก็เป็นอ่า demo นะครับ เดี๋ยวเราเข้า demo ก่อนเลยก็ได้นะครับ เราเข้า demo ก่อนนะครับ คลิกที่แถบนี่นะครับ คลิกที่แถบที่แถบเนี่ยที่เป็นคำว่า demo แต่สำหรับใครที่มีบัญชีจริง ให้คลิกที่บัญชีจริงนะครับ ให้คลิกที่บัญชีจริง ในตรงนี้ให้คลิก demo ก่อนนะครับ คลิก demo แล้วก็ next ไปนะครับ ในส่วนของ demo เนี่ยเห็นไหม เขาจะเข้ามาที่ new demo account นะครับ account เราก็สามารถ next ไปได้เลย แต่ถ้าของใครเป็นบัญชีจริงให้มาที่ตรงนี้นะ ให้มาติ๊กถูกที่ช่องตรงนี้ แล้วใส่เนี่ยครับใส่ใส่หมายเลขนะครับ ล็อกอินที่ตรงนี้แล้วก็ password ที่ที่ช่องนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปที่ demo ก่อนนะครับ ไปที่ demo โอเค ตรงนี้ก็ติ๊กถูกแล้วนะครับ แล้วก็ next ไปได้เลย มาสังเกตดูที่ตรงนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีบัญชีมุมมุมซ้ายล่างนะ มุมซ้ายล่างขวามือ ถ้าเรายังไม่มีบัญชีนะครับ เราเรายังไม่ได้ล็อกอินเนี่ย จะเป็นคำว่า no collection นะ no collection แล้วก็ตรงนี้นะครับ แถบสีเนี้ย แถบสีเนี้ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาล โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้ เวลาเรา เวลาเราล็อกอินเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อว่า backtest นะครับ ในส่วนของบัญชีจริง เขาพอเราใส่เสร็จปุ๊บเนี่ย เราเรากด next หรือหรือเมื่อกี้อ่าน่าจะน่าจะเป็น next เนาะตรงตรงกลางนะครับ ก็จะเข้าสู่บัญชีจริงได้เลยนะครับ ส่วนส่วนอันนี้เนี่ย demo เนี่ยเราต้องมาตั้งชื่อเองนะครับ ต้องมาจ้างตั้งชื่อเอง แล้วก็อ่ารหัส phone ก็เป็นบวกหกหกไปนะครับ บวกหกหกไป แล้วก็ ใส่หมายเลขนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นปลอมๆไปก็ได้นะครับ แล้วก็อีเมลก็ปลอมๆไปก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่แต่ต่อต้องให้อ่าเป็นเป็นแบบนี้นะ ถ้าสมมุติว่าอ่าดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ถ้าขึ้นสีแดงแบบนี้จะไม่ได้นะครับ ต้องให้เป็นสีขาวนะ ต้องให้เป็นสีขาว อ่ะ .com แบบนี้นะครับ แบบนี้ต้องให้เป็นสีขาวแบบนี้นะ ถึงจะใช้ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตรงนี้ครับผมอ่า deposit นะครับจำนวนเงิน ผมขอแนะนำว่าถ้าเราจะฝึกนะครับ เราจะฝึก เราต้องมาดูจำนวนเงินของเราก่อนว่าจำนวนเงินของเราเนี่ยอยากจะลงอยากจะลงเงินจริงเท่าไหร่ เวลาฝึกให้เราฝึกเท่านั้น สมมุติเราจะลง หนึ่งร้อย เหรียญให้เราอ่าคลิกเมื่อกี้คลิกเป็นแถบฟ้านะ ให้เราพิมพ์ไปเลยครับ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้ว wallet เนี่ยผมผมแนะนำว่าให้เป็นอ่าจริงๆแล้วมันจะมีหนึ่ง หนึ่งต่อห้าร้อยเนาะอันนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยก็ได้นะครับหนึ่ง หนึ่งร้อยก็ได้ แล้วก็ I agree ไปนะครับ I agree ยอมรับไปนะครับ ยอมรับแล้วก็กด next ไปนะครับ กด next หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่กด next แล้วนะครับ จะมีรหัสขึ้นมาตัวนี้นะครับ รหัสล็อกอินตัวนี้เนี่ยเนี่ยรหัสล็อกอินตัวนี้กับ password อันนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปใส่ในมือถือเพื่อเล่นในมือถือได้นะครับ เราสามารถเอาไปเล่นในมือถือได้ แต่ห้ามเอารหัสนี้นะ ห้ามเอาห้ามเอาอ่าอ่า password ตัวนี้ไปใส่ ถ้าเวลาคนเนี่ยไม่รู้ครับผม เอารหัสของอันนี้ไปใส่ทำไมถึงไม่มีคำสั่งให้ออก buy ออก sell นะครับ เนื่องจากว่ารหัสตัวนี้ครับเป็นรหัส Investor นะครับ รหัส Investor เนี่ยเอาไว้ดูได้อย่างเดียวนะครับ โอเค เข้าใจเข้าใจตรงกันนะครับ ดูได้อย่างเดียวนะ Investor นะครับ ดูได้อย่างเดียว อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็กด Finish ไปได้เลยนะครับ หลังจากที่กด Finish ไปนะครับ เห็นไหม ตรงนี้
Incoming mail.
ตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัวเลขวิ่งเห็นไหม จะมีตัวเลขวิ่ง เมื่อกี้ไม่มีตัวเลขนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยจะเป็น no connect นะครับ แล้วก็สีก็เปลี่ยนไปเห็นไหมครับ สีตรงนี้จะเป็นสีเขียวและสีแดงแถบๆตรงนี้นะครับ เป็นสีเขียวและสีแดง ตอนแรกเป็นแถบสีน้ำตาลหรือสีแดงเนี่ยเนาะ ที่มันเอ่อมันเป็นทั้งสองอันเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เราเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ชื่อนะครับ ชื่อของเราเนี่ย เราก็จะมาดูครับ Account เนี่ยเนี่ย Account ของเรานะครับ Account ของเรา แล้วก็ตอนนี้เรามี Account อะไร เรามี หนึ่ง Account นะครับ เรามี หนึ่ง Account แบบนี้นะครับ ส่วนช่องนี้ ช่องนี้เขาขึ้นมาว่าอะไร ช่องนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ ช่องนี้เป็นช่อง Market Watch นะครับ เอาไว้ดูเกี่ยวกับคู่ของสกุลเงิน เดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อนแต่อ่ะ เราเอาเมาส์มานะครับ เอาเมาส์มาตรงนี้ แล้วก็ให้มันมีหัวลูกศรซ้ายขวานะครับ คลิกแล้วก็ลากขยายออกมาทางขวานะ ลากขยายออกมาทางขวา เราจะเห็นสกุลเงินเป็นคู่นะ เห็นนะครับ เป็นสกุลเงินเห็นไหม ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ นะครับ อ่ะ หรือเรียกง่ายๆครับว่า U ฟัง อย่างเงี้ยนะครับ U ฟัง นะครับ ส่วนช่องนี้ช่องข้างล่างนะ ช่องข้างล่างเนี่ยนะครับ ช่องข้างล่างเป็นช่องเกี่ยวกับ Navigator นะครับ เป็น Navigator นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่าช่องเกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์มของพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปที่ อี พี ที่สองกันนะครับ ส่วน อี พี นี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม MT โฟร์ ให้กับมือใหม่ที่ที่ยังไม่เคยเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ที่ที่ได้บัญชีจริงนะครับ สมมุติว่าเปิดโปรแกรม เปิดบัญชี demo ตามผมมานะครับ แล้วเอ๊ะ แล้วจะกลับไปใส่บัญชีจริงได้อย่างไรนะครับ ให้มาเข้าที่นี่นะ มาดูที่ไฟล์เนี่ยนะครับ ไฟล์นะครับ นี่มานี่เลยนะครับ Open an Account นะครับ มาคลิกที่นี่เลยนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมาเหมือนเดิม คราวนี้ก็มาใส่ที่นี่ได้เลยนะครับ มาใส่ที่นี่ได้เลยครับผม real real ของแท้นะ ห้ามคลิก demo นะครับ ถ้าของแท้นะครับ แล้วก็มาที่ next เหมือนเดิมครับ แล้วก็มากดนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ login แล้วก็ login password ไปนะครับ แล้วก็กด finish ไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย บัญชีเขาก็จะมาเพิ่ม อย่างนี้นะครับ จะมาเพิ่มตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยจะมาเพิ่มตรงนี้เป็น จะเป็นสีทองนะ จะเป็นสีทอง เขาจะแยกอันนี้นะ เขาจะแยกแยกระหว่างระหว่าง demo กับของจริงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วบัญชีจริงตัวเนี้ยจะเป็นตัวสีทองนะครับ จะเป็นตัวสีทองครับ และหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอเวลาติดตั้งโปรแกรมขึ้นมา อันนี้จะเป็นมาตรฐานของเขาเลยนะ จะเป็นมาตรฐานของเขาเลย ว่าหน้าจอของเขาเนี่ยติดตั้งมาแล้วเขาจะขึ้นมา สี่ สกุลเงินนี่นะครับ หนึ่ง สกุลเงิน สอง สกุลเงิน สาม สกุลเงิน แล้วก็ สี่ สกุลเงินนะครับ จะขึ้นมา สี่ สกุลเงิน อ่ะ คราวนี้ขึ้นมา สี่ สกุลเงิน เราสามารถที่จะลบได้นะครับ เราสามารถที่จะลบได้ให้เหลือ หนึ่ง สกุลเงิน หรือถ้าเราไม่ลบนะครับ ถ้าเราไม่ลบนะ เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ขยาย ขยายนะ เห็นไหม เวลาเราขยายปุ๊บเนี่ย เราก็จะเป็นช่องที่เต็มๆเลย อ่ะ ผมลืมไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีคำว่า trade นี่นะครับ นี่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  history new alert อะไรต่างๆนะครับ คราวนี้ถ้าเราเข้ามาที่ช่องนี้ปุ๊บเนี่ย เราต้องมาคลิกที่คำว่า trade นะครับ เนี่ย เป็นคำว่า trade ปุ๊บเนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่า balance ของเราเนี่ย ตอนเนี้ย อุ้ย โทษที เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยมีเงินอยู่เท่าไหร่ ของจริงก็เหมือนกันนะครับ ของจริงก็เหมือนกัน เนี่ยเขาเขาจะบอกเลยนะครับว่ามีมี balance จำนวนเงินอยู่เท่าไหร่ equity อยู่เท่าไหร่ free margin อยู่เท่าไหร่นะครับ ตรงเนี้ยจะบอกรายละเอียด แล้วเวลาเราออกออเดอร์นะครับ ออกออเดอร์เขาก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะออกออเดอร์ให้ดูนะหนึ่งออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งออเดอร์ก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมถอยตรงนี้ก่อนนะ ถอยตรงนี้ก่อน เห็นไหมมันชิดอยู่ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมคลิกอันนี้นะ เนี่ยเนี่ยมันชิดอยู่ เห็นไหมครับ ผมกดถอยมา กดถอยมาเสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะออกออเดอร์นะ มาดูที่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย หมายความว่าเราออกหนึ่งหลอตนะ เพราะฉะนั้นเรามาคลิกให้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ออกหลอตที่ต่ำที่สุดก่อน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอ้ย หนึ่งมันไม่ไป อ่ะหนึ่งไปแล้วนะครับ คราวนี้ อ่า E U S C เดี๋ยวผมมาเข้าที่ M อ่า เอส หนึ่ง ดีกว่าเนาะ เอส หนึ่ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์ให้ดูนะ เปิดออเดอร์ก็มาเปิดที่ตรงนี้นะครับนะการช่องช่องของการเปิดออเดอร์นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องของการเปิดออเดอร์ ตรงนี้เราซื้อ buy อันนี้เราซื้อ sell นะครับ ซื้อ buy ซื้อ sell อ่ะเดี๋ยวผมเปิดออเดอร์ไปอ่ะเดี๋ยวผมจะ buy ไปนะ buy หนึ่งออเดอร์อ๋อโอเค เวลาเวลาเราเข้ามาใหม่ๆนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่ได้เข้าไปตั้งค่านะ เขาจะขึ้นมาเลยนะครับ เราจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้เข้าเข้าไปตั้งค่าให้ดูเนาะเข้าไปตั้งค่าให้ดู เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ตรงนี้เข้ามาที่ Tool นะ เข้ามาที่ Tool นะครับ แล้วก็มาที่ Option นะครับ เข้ามาที่ Option พอ Option เสร็จปุ๊บเนี่ย เรามาที่คำว่า Trade นี่นะคำว่า Trade นี่นะครับ มาติ๊กถูกตรงนี้เลย one click trading นะแล้วเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ I accept นะ I accept แล้วก็กดโอเคไปแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามี อี เอ นะครับ มี อี เอ เราต้องมาติ๊กอ่ะ allow กับ allow สอง อันนี้นะ สอง อันนี้นะครับ สอง อันนี้อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อน ถ้าเราไม่ได้ติ๊ก allow เมื่อกี้นะ ถ้าเราไม่ได้ติ๊ก allow เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับคำว่า auto trading จะเป็นสีแดง เดี๋ยวผมจะติ๊กนี่นะ ผมติ๊ก allow สอง อันนี้นี่เนี่ยติ๊ก allow สอง อันนี้ เขาจะกลายเป็นสีเขียวทันทีนะครับ เดี๋ยวผมกดโอเคไปเลยนะ กดโอเคปุ๊บ เห็นไหม เขาเป็นสีเขียวทันทีเลยนะครับ อันนี้เปิดในกรณีที่เรามี อี เอ ที่จะเอาเข้ามาช่วยในการเทรดของเรา ถ้าเราไม่มีนะครับ เราก็ติ๊กตรงคำว่า Auto Trading เนี้ยให้เป็นให้เป็นหมวกสีแดงนะ ให้เป็นหมวกสีแดงนะครับ โอเค เมื่อกี้ยังไม่ได้ออกออเดอร์นะครับ ยังไม่ได้ออกออเดอร์ เดี๋ยวต้องออกออเดอร์ก่อนให้ดูนะครับ ให้ดู อ่ะ เห็นไหม จังหวะแป๊บเดียวเอง มัน มันดีดขึ้นไปแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้จะ buy เมื่อกี้จะ buy อันนี้ sell ดีกว่านะครับ อ่า อันนี้คือการออกออเดอร์นะครับ อันนี้คือการออกออเดอร์ คราวนี้เวลาเราออกออเดอร์ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมคำสั่งที่เราออกออเดอร์เนี่ย เขาจะมาอยู่ที่ตรงนี้ทันทีเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเราออกออเดอร์ไปปุ๊บเนี่ย เราเสียค่า spread นี่นะครับ เราเสียค่า spread ค่า spread ก็คืออะไร ก็คือระหว่างราคา bid กับราคา ask นี่นะครับ ราคา bid กับราคา ask คราวนี้เราอยากรู้ว่าราคา bid กับราคา ask เนี่ย เขา มีระยะห่างเท่าไหร่นะครับ มีระยะห่างเท่าไหร่ เรามาที่ตรงนี้ เรามาที่ตรงนี้นะครับ เรามาที่ตรงนี้เลย เอาเมาส์มาอยู่ตรงนี้นะ พื้นที่ว่างๆเนี่ย เอาเอาเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลื่อนมาตรงที่คำว่า space เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยครับ space เห็นไหม เขาก็จะแสดงผลออกมาในช่อง space นะ อ่ะ มองไม่เห็นก็ขยายอีก อย่างนี้นะครับ แต่ละคู่เงินนะครับ แต่ละคู่เงินเนี่ยมีความห่างของค่า spread เท่าไหร่ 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 อย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ถ้าสมมุติว่าออเดอร์ของเรานะครับ มีผลเป็นบวกนะครับ มีผลเป็นบวก มีผลเป็นบวกนะ เห็น เห็นสามเหลี่ยมข้างหลังนี้ไหม นี่ ถ้ามีผลเป็นบวก ตอนนี้เขายังยังติดลบอยู่นะ เห็นไหม มีลบอยู่ข้างหน้านะครับ มีลบอยู่ข้างหน้า ลบอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเก็บออเดอร์ หรือต้องการที่จะ cut loss นะครับ หรือต้องการ cut loss นะ เราสามารถที่จะมาติ๊กที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ติ๊กตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะติ๊กให้ดูนะ แล้วออเดอร์จะหายไป แล้วจำนวนเงินเนี่ย เงินใน balance เราก็จะหายไป ลองดูนะ ลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เห็นไหม หายไปทันทีเลยนะครับ เนี่ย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 หายไปทันทีเลย คงเหลือเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเก้า เหรียญ หกสิบสอง เซนต์นะครับ โอเค สำหรับเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม MT4 ให้กับมือใหม่ อี พี นี้เป็น พี ที่หนึ่งนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ